สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ เราได้เดินทางมาถึงบทไหนแล้วคะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ บทที่เท่าไหร่คะ บทที่แปดนะคะ ในบทที่แปดมีชื่อเรื่องว่า我去电影院看电影นะคะ我去电影院看电影มีความหมายว่า ฉันไปดูภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์นะคะ เรามาดูกันคำว่า เตี้ยนหญิงเย่นนะคะคำว่าเตี้ยนหญิงเย่นคำนี้มีความหมายว่า โรงภาพยนตร์นะคะ เตี้ยนหญิงมีความหมายว่าภาพยนตร์นะคะชี่มีความหมายว่าไป นะคะขั้นมีความหมายว่าดู ฉันมีความหมายว่าอ่ะวอมีความหมายว่าฉันค่ะ ประโยคนี้วอชี่เตี้ยนหญิงเยี่ยนขั้นเตี้ยนหญิง เป็นภาษาไทย ฉันไปดูภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูแบบ เราจะมาดูคำศัพท์นะคะ เราจะมาดูคำศัพท์ในบทนี้กันก่อนว่าคำศัพท์ในบทนี้มีอะไรบ้าง และสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาดูประโยคสนทนาว่าจากคำศัพท์ที่เราเรียนในวันนี้จะไปสร้างประโยคบทสนทนาอะไรได้บ้างนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะคำที่หนึ่งนะคะคำที่หนึ่งออกเสียงว่า อี้เทียน อี้เทียน ซึ่งมีความหมายว่าหนึ่งวันนะคะ อี้เทียนมีความหมายว่าหนึ่งวัน เราจะใช้ในประโยคอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น我的一天我的一天我มีความหมายว่าฉัน เตอะมีความหมายว่าของ อี้เทียนหนึ่งวัน我的一天รวมๆแล้วประโยคนี้แปลว่า หนึ่งวันของฉันนะคะ เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ อี้เทียนอ่าหนึ่งวันนะคะอ่ะคำถัดไปค่ะ คำถัดมา คำถัดมามีความหมายว่า เลิกเรียนนะคะเลิกเลิกเรียนก็คือกลับบ้านนั่นเองก็คือเรามาโรงเรียนเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราเลิกเรียนเราก็กลับบ้านนะคะคำว่าเลิกเรียนก็คือเสี่ยเคอ เสี่ยเคอนะคะเสี่ยเคอแปลว่าเลิกเรียนเราจะใช้ในประโยครูปแบบไหนนะคะไปดูกันค่ะ เช่น 今天下课了今天下课了今天มีความหมายว่าวันนี้นะคะ下课ก็คือเลิกเรียนเหรอเป็นคำเสริมนะคะเป็นคำเสริมน้ำเสียงแปลว่าแล้วจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เวลาแปลนะคะประโยคนี้ก็แปลว่าวันนี้เลิกเรียนแล้วนะคะหรือวันนี้เลิกเรียนนะคะคำว่าเลิกเรียนก็คือเสียเคอนะคะคำถัดมาค่ะ คำถัดมาคำนี้แปลว่าซื้อนะคะซื้ออ่านว่าหมาย หมาย อ่าเราจะใช้คำว่าหมายในประโยคอย่างไรนะคะไปดูพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่น我买新衣服我买新衣服我ก็คือฉัน หมายก็คือซื้อซินแปลว่าใหม่นะคะอี้ฝู แปลว่าเสื้อผ้า我买新衣服มีความหมายโดยรวมว่าฉันซื้อเสื้อผ้าใหม่นั่นเองนะคะคำว่าหมายแปลว่าซื้อนะคะ คำถัดไปค่ะ คำนี้ มีความหมายว่าสิ่งของต่างๆนะคะสิ่งของอะไรก็ได้ที่เราเรียกว่าเป็นสิ่งของนะคะอ่านว่าตงซี ตงซีนะคะแปลว่าสิ่งของใช้ในประโยคเช่น妈妈去超市买东西妈妈去超市买东西妈妈มีความหมายว่าแม่去ไป 超市超市แปลว่าตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหมายคำเมื่อสักครู่แปลว่าซื้อ ตงซีแปลว่าสิ่งของประโยคนี้มีความหมายว่าแม่ไปซื้อสิ่งของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือแม่ไปซื้อสิ่งของที่ตลาดก็ได้เช่นกันนะคะคำว่าสิ่งของอ่านว่าตงซีนะคะ ถัดมา คำถัดมาคำนี้แปลว่าลูกอมลูกอมค่ะเราอ่านว่าถางกัวนะคะถางกัวแปลว่าลูกอมหรือลูกกวาดนะคะอ่ะเราใช้ในตัวอย่างเช่น我爱吃糖果我爱吃糖果คำว่าอ้ายนะคะแทนคำว่าชอบนะคะส่วนใหญ่คำว่าอ้าย我爱你แปลว่าฉันรักเธอแต่ถ้าใช้กับสิ่งของหรืออาหารการกินต่างๆคำว่าอ้ายแทนคำนี้จะแปลว่าชอบนะคะ我爱吃糖果吃แปลว่าทานหรือกินนะคะถางกัวก็คือลูกอมประโยคนี้มีความหมายว่าฉันชอบกิน ลูกอม หรือฉันรักในการกินลูกอมก็ได้นะคะอ่ะคำว่าลูกอมอ่านว่าถางกัวนะคะคำถัดมาคำนี้แปลว่าของเล่นนะคะ เด็กๆแปลว่าของเล่น อ่านว่า หวานจี้ หวานจี้ ขออภัยค่ะเด็กๆคำนี้นะคะคำนี้ตามจริงเป็นตัว A นะคะ เป็นตัว A หวาน แล้วก็เสียงจัตวานะคะ หวานจี้แปลว่าของเล่นนะคะ แปลว่าของเล่น เราจะใช้ในประโยคอย่างไร เช่น我的玩具อ่า我的玩具นะคะอ่ะถัดมา我的玩具แปลว่าของเล่นของฉันนั่นเองนะคะ ถัดมาคำว่าเตี้ยนหญิง เตี้ยนหญิงแปลว่าภาพยนตร์นะคะ เตี้ยนหญิงแปลว่าภาพยนตร์ เราจะใช้ในประโยคอย่างไรนะคะคำนี้เราไปดูค่ะ我喜欢这部电影我喜欢这部电影คำว่า我คือฉัน喜欢คือชอบเจ้อนี่ปู้เป็นลักษณะนามของภาพยนตร์แปลว่าเรื่องนะคะ เตี้ยนหญิงก็คืออะไรอะเตี้ยนหญิงก็คือภาพยนตร์นะคะ我喜欢这部电影มีความหมายว่าฉันชอบดูภาพยนตร์เรื่องนี้ หรือฉันชอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคำว่าภาพยนตร์ก็คือเตี้ยนหญิงนะคะ เตี้ยนหญิง ถัดไปค่ะคำถัดมาคำถัดมามีความหมายว่าโรงภาพยนตร์นะคะ เมื่อสักครู่เตี้ยนหญิงแปลว่าภาพยนตร์ คราวนี้โรงภาพยนตร์เราเติมคำว่าเยี่ยนเข้ามานะคะ จะเป็นคำว่าเตี้ยนหญิงเยี่ยนนะคะ เตี้ยนหญิงเยี่ยนมีความหมายว่าโรงภาพยนตร์นะคะ แล้วเรามาดูประโยคของเรา ประโยคของเราใช้ประมาณว่า我和朋友一起去看电影院。我和朋友一起去看电影院。我คือฉัน เหอคือและหรือกับ เผิงโยคือเพื่อน อี้ฉีแปลว่าด้วยกัน ชี่แปลว่าไป เตี้ยนหญิงเยี่ยน แปลว่า โรงภาพยนตร์ 我和朋友一起去电影院มีความหมายว่าฉันกับเพื่อนหรือฉันและเพื่อนนะคะ ไปโรงภาพยนตร์ด้วยกันนะคะอ่ะคำว่าโรงภาพยนตร์ก็คือเตี้ยนหญิงเยี่ยนนะคะคำถัดมาคำถัดมาขั้น ขั้นแปลว่าดูหรือมองนะคะ ในกรณีที่เราใช้กับสิ่งต่างๆ แต่ถ้าใช้กับหนังสือคำว่าขั้นจะแปลว่าอ่านนะคะคำว่าขั้นจะแปลว่าอ่านถ้าใช้กับหนังสือ แต่ถ้าใช้โดยทั่วไปคำว่าขั้นจะแปลว่าดูหรือมองอ่ะยกตัวอย่างเช่น我看电影我看电影电影ก็คือภาพยนตร์ใช่ไหมคะ我看电影โดยปกติเราจะไม่พูดว่าฉันดูภาพยนตร์ใช่ไหมเราสามารถพูดคำนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะฉันดูหนังนะคะฉันดูหนังอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะคะคำว่าขั้นแปลว่าดูนะคะคำถัดมาค่ะคำถัดมามีความหมายว่าจริง อ่านว่าเจินนะคะเจินแปลว่าจริงยกตัวอย่างเช่นหนีเจินเพียวเลี่ยงหนีเจินเพียวเลี่ยงคำว่าเพียวเลี่ยงแปลว่าสวยนะคะหนีแปลว่าคุณหนีเจินเพียวเลี่ยงมีความหมายว่าคุณสวยจริงๆประมาณนี้นะคะคุณสวยจริงๆคุณสวยมากๆก็ได้นะคะคำว่าจริงก็คือเจินนะคะคำถัดมาค่ะคำสุดท้ายคำสุดท้ายอ่านว่าห่าวขั้นห่าวขั้นแปลว่าน่าดูนะคะห่าวขั้นแปลว่าน่าดูยกตัวอย่างเช่นเจ้อปู้เตี้ยนหญิงเจิ้นห่าวขั้นเจ้อปู้เตี้ยนหญิงเจิ้นห่าวขั้นนะคะหรือเราจะแปลว่าสนุกก็ได้เหมือนกันนะคำนี้เจ้อก็คือนี่ปู้เป็นลักษณะนามของภาพยนตร์แปลว่าเรื่องเตี้ยนหญิงแปลว่าภาพยนตร์เจิ้นแปลว่าจริงห่าวขั้นแปลว่าน่าดูหรือสนุกนะคะในประโยคนี้แปลว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าดูจริงๆหรือภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกจริงๆนะคะคำว่าห่าวขั้นแปลว่าน่าดูนี่คือคำศัพท์ทั้งหมดในบทที่แปดของเรานะคะอ่ะหลังจากที่เราดูคำศัพท์แล้วนะคะเราไปดูแบบฝึกหัดค่ะว่าแบบฝึกหัดของเราคืออะไรนะคะในแบบฝึกหัดของเราก็คือให้เราโยงเส้นนะคะให้เราโยงเส้นให้มีความสัมพันธ์กับรูปภาพนะคะอ่ะคำที่หนึ่งชาวชื่อชาวชื่ออ่ะเมื่อสักครู่เราชื่อได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะชาวชื่อแปลว่าอะไรที่เป็นประโยคบอกว่า妈妈去超市买东西ใช่ไหมคะชาวชื่อมีความหมายว่าอะไร ฟังดูในคลิปดีๆนะคะคำที่สองเตี้ยนหญิงเยี่ยน เตี้ยนหญิงเยี่ยนเตี้ยนหญิงแปลว่าภาพยนตร์เตี้ยนหญิงเยี่ยนแปลว่าอะไรนะคะคำที่สามถางกัว ถางกัวหมายถึงอะไร ข้อสุดท้ายหวานจี้ หวานจี้นะคะหวานจี้มีความหมายว่าอะไร โยงเส้นให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในอัลบั้มนะคะเวลาที่หนูทำงานเสร็จหนูสามารถ ถ่ายรูปแล้วก็สร้างอัลบั้มด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องรอให้เราซื้อสร้างสร้างด้วยตัวเองได้เลยนะคะ อ่ะถ้าเกิดว่าหนูไม่เข้าใจคำไหนหรือหนูดูคลิปแล้วติดปัญหาตรงไหนนะคะสามารถทักมาในไลน์กลุ่มภาษาจีนของเราได้เลยนะคะเราชื่อ จะตอบให้ทุกคำถามนะคะแต่ถ้าหนูดูแล้วหนูไม่มีข้อข้องใจตรงไหนนะคะก็ทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องนะ อ่ะแล้วเรานะคะจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็มีแค่แบบฝึกหัดนะคะอย่าลืมทบทวนและฝึกอ่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ